โอ้โห ตายผู้ดังอุดตันอยู่เลยตอนนี้
มันตันดังเพราะว่าอหย่างเพราะว่าอากาศมันนั่นมันตันเพราะว่าจมูกบวมอย่าไปสืบดู
เราจะจุกท้องไปกินอาหารที่ลาวนะคะ
ซื้อน้ำยาล้างจมูกก่อน ได้ค่ะ หูดังอุดตันเพราะว่าจมูกบวมอากาศเย็นไงยูกิจะเป็นพ่อตุ้มก็เป็นแล้ววัด
อ๋อติบอก
แมนไอแล้วคอกแล้วพญายตุ้มมันเจอกันอยู่ ทนทายาทตะข่อยเนี่ยแหละอาบน้ำเมื่อคืนนี่ก็หนาว6 ทุ่มก็อาบ ตี 5ก็ตื่นอาบน้ำมีความสามารถสูงอยู่ ตอนนี้ร่างกายจะทนได้แค่ไหนก็ไม่รู้เพราะว่าน่าจะหนังเหนียว นิดนึงนะคะเนื่องจากกินกาแฟอุ้มรักมันเกี่ยวอะไรกัน พอเราให้ความอบอุ่นร่างกายเราแข็งแรงไง เนื่องจากเราจ่อยลงแล้วพอจ่อยลงแล้วมันบ่ ร่างกายมันบ่อ่อนแอเด้บ่คือตอนอ้วนเด้พอจ่อยอ่ะ จิ้มได้เลยนะคะจิ้มได้เลย3 กระสอบ5 ใบแดง เราจะคุยกันจนถึง หนองคายเลย ผู้ใดอยู่หนองคายมาเจอกันมาส่งนะ โอ้ย ว่าแม่นซุปตาเนาะเจ้าสิไปทั้งที่ให้คนส่งมาสั่นพ่อใหญ่ตุ้มเราไปแล้วก็บ่เอิ้นคนมาส่งกะสร้างเนาะเห็นบ่เราไปบ่มีประโยชน์หยังเราบ่ไล่ฮอดสวนเลยพวกเจ้าเบิ่ง ส่งแล้วก็บ่เอิ้นพวกเจ้าไปส่งเห็นว่าพวกเจ้าอยากเบิ่งคือหยังนี่เราก็บ่เฮ็ด นั่นล่ะคนไม่มีประโยชน์ไม่ต้องไป คนมีประโยชน์เท่านั้นที่ต้องไป แม่ถึงไหนแล้วคะหนองหาน <laughs> แม่ถึงหนองหานค่ะเขาจะข้าม10 โมงกัน เดินทางปลอดภัยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะตอนนี้เราก็เดินทางแบบมีประโยชน์คือขายของไปด้วย จะบอกนะคะว่าใครไม่ได้กินกาแฟอุ้มรักจะเสียใจเพราะว่า เปิดใจกินนะคะหลายๆคนคิดว่ากินแล้วกลัวโยโย่กว่าไม่มีค่ะไม่โยโย่แน่นอนจอยก็คือจอยจอยแล้วก็จอยเลยนั่นแหละแต่ว่าขั้นพวกเจ้ากินแล้วมันติดใจก็กินกาแฟอยู่แหมกินไปเรื่อยๆลวด จากที่จอยได้ตามที่เจ้าของต้องการแล้วก็กินมื้อละซองพอ เพื่อควบคุมดูแล เรื่องการขับถ่ายเรื่อง คุมหิวเรื่องการเผาผลาญที่ดีของเฮานำ นะคะมันช่วย3 เรื่อง4 เรื่องเลยนะกาแฟอุ้มรักอ่ะ ช่วยหลายอย่าง ซอยในเรื่อง คุมหิวเฮ็ดให้เฮาอิ่มโดน เพราะว่ามันมีตัวหนึ่งที่แบบทำให้เราอิ่มนานแล้วก็ ช่วยในเรื่อง เฮ็ดกากอาหารเพิ่มกากอาหารในร่างกายเฮา กินอิหยังเข้าไปกะมันก็ออกเป็นกากอาหารเขาบอกกินแล้วทำไมเข้าห้องน้ำบ่อยเอาถ้าไม่เข้านั่นแปลกนั่นแสดงว่ากินอุ้มรักแล้วไม่มีประสิทธิภาพ ถ้ากินมีประสิทธิภาพคือต้องเข้าห้องน้ำเท่านั้นค่ะบางคนบอกอุ้ยเข้าบ่อยไม่อยากเข้า อันนี้ก็ต้องทำใจค่ะคือไม่ต้องกินเลยถ้าเข้าบ่อยแล้วไม่อยากเข้าเนี่ยถ้าอยากจ่อยก็คือต้องกินค่ะจะได้กับจ่อยยูฟ่าอยากออกมาได้ไหม แม่ขายของอยู่ มันเป็นอะไร มันเป็นอีหยัง นางลง ถ้าไม่ทำประโยชน์ก็ช่วยอยู่เฉยๆไม่งั้นก็จะได้อยู่บ้านเหมือนเมื่อวานน่ะ ไม่เอาไปด้วยทำไงล่ะ 4-5 ชั่วโมงอ่ะ นั่งเลี้ยงลูกอยู่บ้านกัน2 ตัวสมปะ อันนี้คือพูดกับหมาค่ะ จิ้มได้เลยค่ะ จิ้มได้เลยตะกร้าที่2คือ มาร์คทองคำจาก 490 ตอนนี้เราจัดโปรอยู่ที่ 290 นะคะ อันนี้ก้อนละ 190 สบู่อุ้มรักเนี่ย อยู่ที่2ก้อน 290 ฝ่าวเด้อฝ่าวเด้อก่อนที่เป็นโปรเดิม เพราะว่าเราจะจัดโปรตะกร้าใหม่แล้ว เราจะจัดแบบไหนยังไม่รู้ อันนี้ยังไม่รู้จริงๆ เพราะว่าอาจเราจะเปิดกันแดดเปิดอะไรอย่างเงี้ยช่วงปลายเดือนนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่วันนี้สวัสดีทุกๆคนนะคะ เข้ามาแล้วเข้าจอเข้าใจหน่อย เราจะเดินทางไป ข้ามไปสปป.นะคะ แต่เราก็เอากาแฟอุ้มรักไปด้วยไหม ไปด้วย เอาไปแค่กิน เพื่อไปได้บ่วะ พ่อเอากาแฟข้ามไปได้บ่วะถุงเดียว
เออ
ได้บ่
บ่
เอาได้เอาออกได้สนะ เอาก็จะกิน เอาไปซ่องน้อยๆได้บ่ ทุกคน
ได้
ฮะ
ช่วงมาได้
เดี๋ยวค่อยไปสีกซ่องออก อยู่ในกระเป๋าอันเหลี่ยมๆมาเด้อ เก็บลืม ข้ามพร้อมทีมไหมคะ พร้อมกันค่ะ พร้อมกัน ข้าเจ้าสิมาหับ เจ้าภาพมาหับ ข้ามพร้อมกันค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ แม่อุ้ม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่จะไปเฉิดฉายต่างประเทศเป็นครั้งแรก <laughs> จะใส่ก็มาเฉิดฉายเลยบ่เมียนก็บ่เคยไปเล่าได้พี่น้องให้แต่ผัวไป ว่าจะไปครั้งไหนก็มีเหตุอุบัติเหตุไม่ได้ไปสักที มีแต่พ่อตุ้มไป พ่อตุ้มไป พ่อตุ้มตอนที่ลูกยังไม่เป็นศิลปินเขาก็ไป สมัยก่อนเขาข้ามไปบ่อย ไปหาผู้สาว ข่อยแล้วคุณเคยข่อยก็เลยให้เราไป ข่อยก็บ่มีผู้บ่าวอยู่ทางลาวเนาะ ข่อยก็เลยบ่ได้ไป ถ้าข่อยไปข่อยพ่อข่อยก็สิได้ไปอีกเด้
พยายามเมีย
ข่อยไปยามผัวข่อยบ่ได้บ่บัดนี้
ได้เลย
ถ้าข่อยไปเอาผัวมื้อนี้
เปลี่ยนที่
มื้อหลังข่อยก็สิข้ามไปยามผัวข่อยอยู่ลาวเนาะ บอกคือของเหล่นเนาะ เป็นไปได้ค่ะ เพราะว่าพวกเราให้อิสระแก่กัน ขอบคุณนะคะ จิ้มมาได้เลยนะคะ กาแฟอุ้มรัก กินแล้วเราก็จะมั่นใจอย่างนี้แหละ พูดไปไม่คิดว่าจะโดนอะไรทั้งสิ้น เพราะว่ากิน3กระสอบปุ๊บ เราจะรู้สึกสวยขึ้นมาทันที จิ้มไปทีละ3อย่างนี้แหละ ขอบคุณค่ะ ยืนยันตะกร้ามาเลยนั่น พ่อโดนอีกแล้ว เขาจะไปทดสอบดูว่า เอ๊ะ มันเป็นยังไง มันไปแล้วมันได้จริงไหม ไอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บอกไปทั่วไปที่มันบ่เท่าสิตายแล้ว อันนี้เสียงในหัวมันบอก เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ คนกินกาแฟอุ้มรักก่อนนะ ค่อยไปกินข้าว แล้วเราจะสวยขึ้นมาทันที ทำไมถึงสวย เพราะมันจ่อยลง ถ้าไม่ได้กินไม่มีตัวช่วยอ่ะ มันก็จะกินได้เยอะ กิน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 อะไรก็เพราะเต็มในปากสวเขาเนี่ย อีหลีไม่แต่หิวกับหิวไม่แต่อยากกับอยากกินนั่นแล้วก็กินนี่กินนั่นแล้วก็กินนี่ แต่เราถ้าเราจะมีปาร์ตี้หรือเราจะกินเยอะ เรากินรองท้องไว้ก่อนเลยกินกาแฟอุ้มละสัก2 ซอง รับรองสิ่งที่กินเข้าไปออกมาหมด มันเอาไปเลี้ยงร่างกายไม่เท่าไหร่หรอก ยิ่งอายุเรามากขึ้นมันไม่ต้องการการเลี้ยงร่างกายอะไรทั้งสิ้นเลย จริงๆ ไม่ต้องไปคิดน้ำมันว่าโอ้ร่างกายฉันต้องการอาหาร มันไม่ต้องการด้วยซ้ำบางครั้งบางวันนะอยู่เฉยๆบ้างไม่ต้องกินไม่ต้องหย่ำได้ว่าสูงสิไหม ต้องการน้อยอ่ะบางทีมีไขมันที่แบบมีห่วงยางมีอะไรเยอะๆอยู่แล้ว มันต้องการไปเอาของเก่ามาใช้บ้างนี่สิไหม จริงๆอันเนี้ยมันจะช่วยให้เราแบบ กินอาหารไม่รู้สึกผิด โยโย่ไหมไม่แน่นอน เจ้าของแบรนด์ confirm ค่ะ อันนี้พี่อุ้มเป็นเจ้าของแบรนด์เอง กินเองมาจากเดือนแล้ว10 เดือนแล้ว ลงมา30กว่าขั้นแล้ว ไม่อยากพูดเลยว่าแบบใครเห็นก็คือจ่อยจ่อยจ่อยมีแต่คนจำไม่ได้เอาเมื่อวานนี้นะเดินในหมู่บ้านน่ะบ้านดอนแค้นมาเห็นข่อย คนบ่ค่อยเห็นข่อยหมู่บ้านคนเห็นข่อยยางคนว่าจำบ่ได้ จำบ่ได้ว่าแม่นลูกสาวอะฮะ ว่าแม่นผู้สาวซ้ำหน่อยมาแต่ใสว่าซั่นอุ้ยดูข้างหลังใช่ไหมคะ ยี่ลี ดูเป็นสาวขึ้นเยอะ เพราะว่าเราจ่อยลง แต่ว่าหน้าอาจจะอะไรก็ช่างแต่ว่าก็ไม่เหี่ยวนะคะ ผิวเราไม่เหี่ยวผิวดีด้วยผิวลื่นด้วยนะคะ เพราะเรามีคอลลาเจนด้วยตัวนี้นะคะ ช่วยให้ผิว ไม่เสียความชุ่มชื้น เวลาเราลดสัดส่วนลดความอ้วนกระทันหันอะไรอย่างเงี้ย แต่เวลาเราลดอาหารอ่ะ รับรองได้ผิวเหี่ยวผิวแก่มาแน่นอนหนึ่งเขาขาดอาหารเนี่ยอันนี้ไม่ได้ขาดนะคะ ร่างกายจะไม่ขาดอาหาร มันมีเทคนิคที่ดีของมันอยู่ในนี้แหละ กินนะคะจิ้มไปเลย3กระสอบ แรก แล้วจะติดใจแล้วจิ้มอีกไฟเบอร์เซียจิ้มไปก่อนตะกร้าหนึ่งก่อน3กระสอบเนี่ย ลองกินสักซองหนึ่งติดใจอยากลด อุ้ยมันทำได้จริง อุ้มรักทำได้จริงจะรู้เลยว่าวันละ2ซองตอนเช้าอ่ะ มันทำได้จริง คนที่กินอ่ะ มีไม่จ่อยไม่มีแต่คนบอกว่าอุ้ย ฉันเสื้อผ้าฉันได้เปลี่ยนใส่ได้เปลี่ยนใส่ทุกคนเลยโมโม่อยากขายเหรอครับ โมอยากช่วยขายเหรอ โอ้ได้ยินยายขายกาแฟโมก็อยากขาย ไม่ต้องครับวันนี้ยายขี้เกียจอุ้ม บอกเบิ่ง ว่าอยากขายมาขายนิดนึงโอเค ขายอะไรครับถามขายอะไรครับ ขายอะไร ขายอะไรครับ ขายอะไรครับ ขายแฟร์ครับ ทำไมโม่ปากมีกลิ่นเหมือนยูฟ่าพ่อ ไปกินอะไรมา เนี่ย ไปกินอะไรมากินมั่วซั่วเนี่ยเป็นเด็กกินมั่วซั่วกัน นั่นน่ะ ปากไม่หอมน่ะไปกินอะไรมา อ่ะขายอะไรครับ ขายอะไร เราต้องหัดแปรงฟันแล้วนะนี่ โอเคไหมครับ ขายอะไรครับว้าย ขายง่วงละสิ สวัสดีค่ะโมครับแม่แซมเรียกแม่แซมเรียก โมครับ ครับผมแม่แซมครับแม่แซมครับ วันนี้โมเพียครับโมขายอะไร ขายหยัง มันหนาวง่วง อากาศดีเหรอลูก โมไปวิ่งตามคันนาไหมไปไหมไปหน้าบ่ไปเกี่ยวเข่าป่ะ ไปป่ะ ไปเกี่ยวเข่ากันนะคือสิ กินขี้ตมดีแต่เขาคนขาวๆเนี่ย นะเอาไปนอนดีกว่าไปนอนไม่ขายละ ไม่ขายแล้วไปนอนดีกว่า สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะง่วงใจง่วงง่วง จิ้มมาได้เลยค่ะจิ้มมาได้เลย เดินทางไปสปป.นะคะทุกคน วันนี้น้องมีงานที่สปป.ขอบคุณนะคะยืนยันตะกร้าแม่อุ้มด้วยนะคะขอบคุณนะคะตะกร้าไหนจิ้มได้เลยตะกร้าที่1ก็คือกาแฟตะกร้าที่2มาร์กนะคะจาก490ก็เหลือ290นะคะ1หลอดนะใครที่หมดแล้วเตรียมจิ้มได้เลยใช้ได้15ครั้งเลยบอกว่า10ครั้งขึ้นไปแม่อุ้ม15ครั้งยังเหลืออยู่ แล้วก็ สบู่นะคะสบู่น้ำผึ้ง น้ำผึ้งแท้ๆน้ำผึ้งแล้วใส่สารสกัดที่มันเป็นธรรมชาติทุกอย่างเลย
ฮัลโหลพ่อปะ
นะคะ เตรียมจิ้มได้เลยนะคะ
อยู่ ผมมาหนองคาย โอชาร์จเด้อเอาไปรถ อ่า
บอกแล้วหลังอ้างปูให้นะ
ชาร์จเลยชาร์จเลย
พ่อ
พ่ออ้างกันล่างอ้างกันปูพญานาคนะเด้อ
พดน้ำมองหันน้ำแน่แล้วก็ล่างเอาขี้ไข่เอาตะไคร่น้ำออกแน่พ่อ
ครับ ครับครับ
ยังค่อยเสียบไหม
ครับครับ
ล่าของไหวพ่อ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จิ้มมาได้เลยนะคะจิ้มมาได้เลย